ส่วนละครเรื่องนี้ห้ามพลาดครับผม พระเอกหล่อมากที่สำคัญ
ซื่อบื้อด้วย
ชื่อและทัวร์ลงหนักมากด้วยครับ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าทัวร์เริ่มไปลงคนอื่นบ้างนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญหล้าครับผม
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเย็นนี้ปานแก้วหรือว่าชิงชิง คริษฐา จะได้รู้ความจริงเรื่องแม่ของเขาแล้วว่าเป็นใคร สรุปแล้วก็คือคนใกล้ตัวที่ตัวเองเรียกว่าแม่มาโดยตลอดนั่นแหละครับ และมีพี่สาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนคือปิยนาถหรือว่ามิลลี่อภิสรา
ค่ะ อืม
พอรู้ความจริงปุ๊บบ่อน้ำตาแตกกันปั๊บกอดกันร้องไห้3คนแม่ลูกเลยครับพี่เจี๊ยบ
พูดถึงน้องมิลลี่นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลงรักภูมิขั้นสุดแบบ 100% เต็ม
ว้าว
เอาจริงโทษใครไม่ได้ ถ้าถามพี่พี่ว่าต้องโทษภูมิ
เขาหล่อมาก
เพราะว่าไปให้ความหวังเขาทำไมก่อนน่ะ เอะอะชวนไปกินข้าวใช่ไหม
ครับ
ชวนไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชวนไปไหว้พระด้วยใช่ไหม
ครับ ผม
take care ใส่ใจเขาไหม
ครับ
อ่ะพี่ไม่ต้องให้ภูมิแก้ตัวอะไรเลย ไปฟังมิลลี่ก่อนว่าเขาจะว่ายังไงค่ะ
เต็มร้อยเลยเรามีใจให้พี่สูตรแล้ว เพราะเขาทำดีกับเราไงให้ความหวังเราอะทุกคนคือเป็นผู้หญิงอะเนาะใครจะไม่คิดใช่ไหมพาเราไปกินข้าวพาไปดูหนัง จะพาไปเที่ยวพามาอยู่บ้านเขา เราก็ต้องคิดอยู่แล้ว
ว่าเขามีใจให้
เขามีใจชัวร์เปล่าเขามีเงินเขาแค่พาเราไปเป็น <laughs> เขามีเงินเขาไม่ได้มีใจ ไม่คือเขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับน้องเขาคิดกับเราเขาคิดกับเราเขาคิดกับเราต่อหน้าเขาก็บอกว่าเขาคิดกับเราอ่ะ
เราก็เลยเชื่ออย่างนั้นเลย
เราก็เลยเชื่อสนิทใจ
อ่ะแก้ตัวสักนิด มีอะไรจะแบบแก้ต่างแก้ตัวไหม
ก่อนอื่นใดเขาสัมภาษณ์เขาใส่อารมณ์ผมมากเลยนะเมื่อกี้
อินนะ
เรียกว่าเหมือนเราเป็นคนเหมือนโลเลนิดๆเราไม่มั่นใจไม่รู้ใจตัวเองว่าชอบใครกันแน่ก็รู้สึกว่าเอ้ยปานแก้วเนี่ยเป็นคนโกหกเราไม่ชอบหรอก
เออ เออ
อ่ะเอาเป็นว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปชมกันต่อแล้วกันครับผมขวัญหล้า
เออ
19 นาฬิกาครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ